สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2558 กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้น่าสนใจทั้ง 4 เรื่องราวเลยทีเดียวนะคะ แล้วต้องเรียนถามค่ะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับปรากฏการณ์สีดาวเคียงเดือนเป็นยังไงบ้างน่าจะถูกใจสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่มีโอกาสได้เห็นบนฟากฟ้าของประเทศไทยในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับวันที่
ใช่ค่ะ
9 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมค่ะ แต่วันนี้เรื่องราวของช่วง MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ทางคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ค่ะ มีการเปิดสิทธิประโยชน์นะคะ เพื่อที่จะหวังให้มีการดึงดูดนักลงทุน มาร่วมกันทำธุรกิจแล้วก็อุ้มสถานการณ์ธุรกิจของ SME นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งงานวิจัยในการที่จะพัฒนานะคะสำหรับเซลล์ผลิตอินซูลินจากลำไส้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังครั้งใหม่ที่จะสามารถนำมารักษาเบาหวานแบบไร้เข็มได้ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ จากงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ SME ค่ะ โดยที่มีกรมวิทยาศาสตร์บริการได้นำผลงานไปร่วมแสดงในงานนี้ด้วย ซึ่งเป้าหมายก็เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ไทยค่ะ และเราจะมาส่งท้ายในช่วงนี้ด้วยสกู๊ปพิเศษ โครงการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และก็ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศไทยก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ
สี่เรื่องราวนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME ค่ะถือว่าเป็นฟันเฟืองหลักสำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะรวมถึงค่ะสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ของประเทศไทยที่มีอาการเรื่องของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะคะทำให้ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาตรการทางการเงินและภาษีสำหรับธุรกิจ SME เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวหน้าด้วยความมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ คุณหิรัญญาสุจินัยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ด BOI ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบให้ BOI ออกมาตรการเร่งรัดการลงทุน โดยการเร่งรัดการลงทุนจะได้รับสิทธิประโยชน์การยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติม แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มได้แก่ 1. กิจการที่ลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มอีก 2 ปี แต่รวมแล้วไม่เกิน 8 ปี หรือหากเป็นกิจการที่ได้รับการยกเว้น 8 ปีอยู่แล้ว ให้ได้รับลดหย่อนร้อยละ 50 อีก 5 ปี ในปีที่ 9 ถึงปีที่ 13 2. กลุ่มกิจการที่ตั้งอยู่นอกเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มอีก 1 ปี แต่รวมแล้วระยะเวลาไม่เกิน 8 ปี นอกจากนี้ยังเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในรูปแบบของคลัสเตอร์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของห่วงโซ่มูลค่า และฐานอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เสริมสร้างศักยภาพด้านการลงทุนของประเทศไทย เพื่อดึงดูดการลงทุนที่มีคุณค่า ทั้งจากนักลงทุนรายเดิมและรายใหม่ ตลอดจนการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ SME โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ได้กำหนดประเภทคลัสเตอร์และกิจการเป้าหมาย คลัสเตอร์กลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วน คลัสเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์โทรคมนาคม คลัสเตอร์ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คลัสเตอร์ดิจิทัล คลัสเตอร์เกษตรแปรรูป รวมถึงคลัสเตอร์สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม พร้อมทั้งมีการกำหนดพื้นที่ลงทุนเป้าหมาย 9 จังหวัดคือ พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต และนอกจากนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการระบุเพิ่มเติมว่าสำหรับมาตรการช่วยเหลือ SME ในระยะแรกทางรัฐบาล มีมาตรการทางการเงินของกระทรวงการคลัง ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีได้ทำการอนุมัติไปแล้ว เช่น โครงการสินเชื่อผ่านสถาบันการเงิน การปรับปรุงเงื่อนไขการค้ำประกัน และการร่วมลงทุนระยะเริ่มต้น รวมทั้งมาตรการทางด้านภาษี ในส่วนระยะที่ 2 เป็นมาตรการสนับสนุนช่วยเหลือ SME ด้านต่างๆ แบบบูรณาการ กระทรวงอุตสาหกรรมที่จะมุ่งเน้นด้านการผลิตภาพและนวัตกรรม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะมุ่งเน้นนวัตกรรม และกระทรวงพาณิชย์ จะมุ่งเน้นทางด้านการตลาด นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงต่างๆ ที่มีมาตรการช่วยเหลือ SME มาบูรณาการกัน ซึ่งขณะนี้ใกล้แล้วเสร็จ ในขณะเดียวกันต้องพิจารณาว่า SME ที่เข้าระบบปี 2559 มีมากน้อยแค่ไหน และจะให้ความช่วยเหลือในระยะแรกได้เท่าไหร่ และจะพิจารณาว่าต้องของงบประมาณเสริมหรือไม่อย่างไร เพื่อที่จะให้ช่วยเหลือ SME ได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น คงจะต้องมีการติดตามกันว่ามาตรการช่วยเหลือที่ภาครัฐทำการทุ่มสุดตัว จะสามารถดึงดูดนักลงทุนเข้ามาร่วมลงทุนในไทยได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการ SME ที่ถือว่าเป็นฐานรากของเศรษฐกิจ สามารถที่จะเอาตัวรอดจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่ซบเซาในขณะนี้ได้หรือไม่ และในอนาคตเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC แล้ว ไทยจะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้มากน้อยเพียงไรคงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในส่วนของ SME นะคะถือเป็นฟันเฟืองหลักที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นค่อยๆเริ่มฟื้นตัวนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาและก็เสริมสภาพคล่องค่ะ รัฐบาลได้มีการออกมาตรการการเงิน แล้วก็ภาษีสำหรับ SME ให้เป็นการเร่งรัดให้เกิดการลงทุนนั่นเองค่ะ ในส่วนของ SME ที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็มีการเสริมความเข้มแข็ง ส่งเสริมศักยภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วน SME ใหม่ค่ะ ก็มีการส่งเสริมให้เกิดการลงทุนแล้วก็พัฒนาศักยภาพ ในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ให้มีความแปลกใหม่ มีเอกลักษณ์ มีจุดเด่นค่ะ จะได้เพิ่มมูลค่าทางการตลาดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้ก้าวหน้าต่อไปนั่นเอง ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีการนำเอาผลงานไปร่วมแสดงในงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ SME ค่ะ มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ไทยติดตามรายละเอียดได้ค่ะเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีการนำผลงานนวัตกรรมไปร่วมจัดแสดงที่งานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ SME โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน ณ ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล ดร.สุทธิเวช ตอแสงจันทร์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ นำคณะทำงานร่วมพิธีเปิด และนำเสนอผลงานนวัตกรรมแก่ท่านนายกรัฐมนตรีโดยงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ SME เป็นงานที่จัดขึ้นโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการนำเอาผลงานนวัตกรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ ของหน่วยงานในสังกัดไปจัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์บริการได้นำผลงาน การบริการทดสอบสอบเทียบแบบเบ็ดเสร็จหรือว่า Most One Stop Service และผลงานพื้นลู่ ลาน กรีฑา สนามกีฬา ลานอเนกประสงค์ โดยใช้ยางธรรมชาติไปจัดแสดง พร้อมทั้งมีโปรโมชั่นลดค่าทดสอบ เพื่อเป็นการสนับสนุน SME ของไทยอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหน่วยงาน และก็ความพร้อมขององค์กรนะคะที่พร้อมจะนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาช่วยแก้ไขส่งเสริมสนับสนุนให้กับประเทศไทยในหลากหลายด้านให้มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวให้ได้ติดตามนะคะ ถ้าหากว่าเราพูดถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานณเวลานี้ต้องบอกว่า ต้องมีวิธีการในการรักษา ซึ่งวิธีการในการรักษานั้นก็คือการฉีดยานั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ผลกระทบที่เกิดขึ้นทางด้านของสภาวะจิตใจไม่น่าจะส่งผลสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรักษาในเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเรื่องของโรคเบาหวานนี้เกิดขึ้นกับเด็กน้อย แล้วเด็กน้อยเหล่านั้นจะต้องเผชิญกับการฉีดยาแบบนี้ทุกๆวันคงจะเป็นสภาวะที่เป็นความจดจำเรื่องของเข็มฉีดยาได้ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ จึงเป็นที่มาของงานวิจัยที่น่าสนใจในเวลานี้ก็คือเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ เกิดแรงบันดาลใจจากปัญหาดังกล่าวที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะพัฒนาออกมาเป็นยาสำหรับกิน แล้วก็เลี่ยงความบาดเจ็บจากการฉีด หลังจากมีการทดลองหาเซลล์คู่แฝดที่ตับอ่อนนะคะ ที่สามารถจะผลิตฮอร์โมน และสร้างตัวเองทดแทนได้ ซึ่งถ้าหากว่าประสบผลสำเร็จนี่คือความหวังใหม่ของคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะดร.ชีวาตราตาลชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา ประจำสำนักคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกล่าวว่า โรคเบาหวานยังคงเป็นโรคเรื้อรังอันดับต้นๆ ที่มีผู้ป่วยเพิ่มจำนวนขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในประเทศแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีอัตราผู้ป่วยเบาหวานสูงถึง 10% เมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรทั้งหมด โรคเบาหวานถือเป็นกลุ่มของโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของระดับอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทคือ 1. เบาหวานที่มักเกิดขึ้นกับเด็กและผู้ที่มีอายุน้อย ที่มีสาเหตุมาจากตับอ่อนถูกทำลาย สำหรับเบาหวานในประเภทที่ 2 มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ ซึ่งเกิดความผิดปกติของร่างกายที่ไม่สามารถผลิตอินซูลินให้เพียงพอได้โดยวิธีการในการรักษาในปัจจุบันคือเรื่องของการฉีดอินซูลินเป็นประจำทุกวันเพื่อทำการควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงหรือต่ำจนเกินไป ด้วยการฉีดอินซูลินไปที่ใต้ผิวหนังวันละ 3 ครั้ง หรือวันละครั้งตามมื้ออาหาร แล้วแต่ความรุนแรงของโรคที่เกิดขึ้น ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่คงไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่สำหรับเด็กเล็ก การที่พวกเขาจะต้องถูกจับฉีดยาในทุกวัน คงจะเป็นเรื่องโหดร้ายและน่าสะเทือนใจ จึงเป็นที่มาที่ทำให้ดร.ชีวาตราเจ้าของผลงานวิจัยชิ้นนี้เปิดเผยว่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานประเภทหนึ่งที่ป่วยเนื่องจากตับอ่อนไม่ทำงานทำให้ไม่มีอินซูลินที่สร้างจากธรรมชาติ เพราะตับอ่อนเสื่อมแล้วเสื่อมเลยซ่อมตัวเองไม่ได้ จึงเป็นที่มาของการหาอวัยวะส่วนอื่นๆในร่างกาย ที่สามารถจะผลิตฮอร์โมนอินซูลินแทนตับอ่อนได้ และมีการสร้างตัวเองทดแทนขึ้นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งอวัยวะส่วนนั้นคือเซลล์ลำไส้ และการที่ร่างกายผลิตอินซูลินเพื่อมาปรับระดับน้ำตาลในเลือดเอง ยังถือเป็นวิธีการที่ดีที่สุด เพราะร่างกายจะรู้ว่า ร่างกายนั้นจะต้องการสร้างอินซูลินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการ และสามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงหรืออาการแพ้เกิดขึ้น เพราะอินซูลินที่ได้เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ภายในร่างกายของผู้ป่วยคนนั้นนั่นเอง ในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้คือการหาสารเคมีที่มีฤทธิ์ไปหยุดการทำงานของยีน เพื่อให้เซลล์ลำไส้สามารถผลิตอินซูลินได้ และศึกษาต่อไปว่าหากสร้างได้แล้ว อินซูลินจะผลิตออกมาได้เท่าไหร่ เพื่อพัฒนาต่อไปเป็นยาสำหรับรับประทาน ที่จะมาช่วยลดความเจ็บป่วยของผู้ป่วย แทนการฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งถ้าหากทำได้จริง จะถือเป็นการพลิกโฉมวงการอุตสาหกรรมยาโรคเบาหวานได้อย่างมาก เพราะเป็นการพัฒนาการออกฤทธิ์ของยาให้ต่างไปจากเดิม เปรียบเสมือนการสร้างอวัยวะสำหรับสร้างอินซูลินชิ้นใหม่แทนการฉีดยา เพื่อนำมาควบคุมระดับน้ำตาลเพียงชั่วคราว ซึ่งนอกจากจะมีข้อดีที่ไม่ต้องทนการบาดเจ็บจากการฉีดยาแล้ว ยังได้ลุ้นเกี่ยวกับความถี่ในการรับยาที่อาจลดลงจาก 3 มื้อในทุกๆวัน เหลือเพียงแค่สัปดาห์ละ 1 ครั้ง เพราะเซลล์ลำไส้จะมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ใหม่ทุกๆ สัปดาห์ที่ทำให้การออกฤทธิ์ของยานั้นสามารถอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องเรียกว่ารอติดตามรอลุ้นผลการวิจัยครั้งนี้เลยค่ะ เพราะถ้าหากทำได้จริงก็ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเลยทีเดียวนะคะ สามารถลดความเจ็บปวดเวลาที่จะต้องฉีดอินซูลินอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยยังเป็นเด็กหรือว่าอายุน้อยอยู่ฉีดยาทุกวันไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะเผชิญอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงความลำบากที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องฉีดยาวันละหลายๆรอบค่ะ แต่ว่าถ้าวิธีการรักษาแบบนี้ใช้ได้ผลจริง ทั้งสะดวกไม่เจ็บแล้วก็เรียกว่าลดเวลาที่จะต้องใช้การรับยาเพราะว่าเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องขอให้กำลังใจกับเหล่านักวิจัยเลยค่ะ เพราะว่าโรคเบาหวานอันนี้นะคะถือว่าเป็นโรคเรื้อรังอันดับต้นๆแล้วก็มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วยละค่ะ ไปส่งท้ายในช่วงนี้กันด้วยสกู๊ปพิเศษค่ะ โครงการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รวมไปถึงสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ก็เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรม สามารถนำผลงานวิจัยต่างๆ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ แล้วก็ให้ภาคเอกชนนำผลงานไปใช้ หมายถึงว่าไปต่อยอดไปยกระดับสำหรับผู้ประกอบการ ให้เกิดการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ได้แบบเป็นรูปธรรมจริง ๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ไปติดตามรายละเอียดของเรื่องราวนี้ได้เพิ่มเติมในสกู๊ปพิเศษเลยค่ะ
จากวิสัยทัศน์การวิจัยของชาติ พ.ศ. 2555 ถึง 2559 คือประเทศไทยได้มีการใช้งานวิจัยที่มีคุณภาพ เพื่อการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน โดยมีการกำหนดพันธกิจการวิจัยของชาติเมื่อปี พ.ศ. 2555 ถึง 2559 ไว้คือ พัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถในการวิจัยของประเทศให้สูงขึ้น และสร้างมาตรฐานความรู้ที่มีคุณค่า สามารถประยุกต์และพัฒนาวิทยาการที่มีความเหมาะสมและแพร่หลาย รวมทั้งให้เกิดการเรียนรู้และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์และสาธารณะ ตลอดจนเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้ทรัพยากรและเครือข่ายวิจัยอย่างมีประสิทธิภาพที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ซึ่งจากวิสัยทัศน์และพันธกิจการวิจัยของชาติ อาจกล่าวได้ว่าการวิจัยเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างมากในการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิจัยที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประเทศนั้น จะถือได้ว่าเป็นการวิจัยที่มีคุณค่าและประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโครงการความร่วมมือขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรม สามารถนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยมุ่งหวังที่กระตุ้นให้ภาคเอกชนนำผลงานไปใช้ประโยชน์ เกิดการต่อยอด และยกระดับผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งรวมงานวิจัยและพัฒนา เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการดำเนินการในรูปแบบต่างๆ ตามความเหมาะสม เช่น การฝึกอบรม การสาธิต การดูงาน เอกสาร คู่มือ และคิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด ซึ่งโครงการนี้เน้นการส่งเสริมให้แก่ผู้ประกอบการเอกชนไทย ที่มีความสนใจที่จะนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีนำไปต่อยอดหรือขยายผลเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่และเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น
ครับในช่วงปัจจุบันนะครับภาคอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมีความต้องการ ความคิดใหม่ๆนวัตกรรมแล้วก็ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาจากการวิจัย เพื่อความเข้มแข็งของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับสวทช.จึงได้ร่วมงานกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อว่าจะได้เพิ่มกลไกการถ่ายทอดงานวิจัยต่างๆเนี่ยเข้าสู่ภาคเอกชน สิ่งที่เราทำนะครับก็คือได้คัดเลือกงานวิจัยที่เสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปสู่การผลิตและเป็นของที่คัดว่าดีนะฮะแล้ว ภาคเอกชนเองเนี่ยก็มีความสนใจที่จะนำสิ่งนี้ออกไปใช้ประโยชน์ เราจะมีการรวบรวมผลงานวิจัยมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าจะจัดเป็น กลุ่มผลงานวิจัยที่ภาคอุตสาหกรรมอาจจะมาศึกษาอีกเป็นร้อย หัวเรื่องเพื่อจะให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมสิ่งที่เรานำเสนอขั้นต้นเนี่ยมีประมาณ11ผลงานนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่จับต้องเอาไปผลิตได้เลยนะครับอย่างตัวอย่างเช่น ฝาขวดนะครับชนิดที่ว่าเปิดขึ้นมาแล้วเวลาเทออกจากขวดเนี่ย มันจะไม่มีส่งเสียงตึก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 นะฮะแล้วก็ทำให้กระชอกก็เป็นวิธีการซึ่งเราจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้วทำงานได้ดีนะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่นำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ก็พร้อมที่จะใช้ในการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เรามีเป็นพันโครงการเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นการพิสูจน์เรื่ององค์ความรู้ว่าวิธีการใหม่นี้ใช้ได้แต่สิ่งที่ภาคเอกชนนะครับจะต้องนำไปศึกษาต่อก็คือว่า ถ้าได้ความคิดใหม่นี้อยากจะผลิตขึ้นมาขายหรือส่งออกเนี่ยต้องไปเทียบกับ ต้นทุน เทียบกับคู่แข่งในต่างประเทศแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งสามารถที่จะออกวางตลาดได้จริงๆส่วนนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานานกว่าในต่างประเทศนะครับภาคเอกชนเองเนี่ยเขาจะมีความพร้อมในการที่จะนำผลงานวิจัยไปพัฒนาเองมากกว่าของประเทศไทย ส่วนของไทยเองนั้นเนี่ยเราก็ใช้สวทช.วิจัยด้วยพัฒนาด้วยไประดับหนึ่งแต่เราก็เชื่อว่าภาคเอกชนไทย ไม่จำเป็นต้องรอของซึ่ง เสร็จสำเร็จรูปโดยตรงครับ ตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนวิจัยพัฒนาได้อีกครับ
ทางด้านของประธานสภาสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าโครงการในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือที่ดีที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมนั้นได้มีช่องทางในการเข้าถึงนักวิจัย ผลงานวิจัยหรือเทคโนโลยีที่ภาครัฐมีอยู่ เพื่อเป็นการพัฒนาหรือต่อยอดให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีนวัตกรรมเป็นตัวชูซึ่งทางสอท.ได้มียุทธศาสตร์และนโยบายที่จะผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว อีกทั้งโครงการนี้ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมให้มีการนำผลงานวิจัยนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศซึ่งจะเป็นส่วนช่วยขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นได้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้น
ครับโครงการขับเคลื่อนผลงานการวิจัยสู่เชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ทางสภาอุตสาหกรรมเราพยายามที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการนำเอาผลงานการวิจัยที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันติดขั้นตอนการถ่ายทอด ติดขั้นตอนการเจรจาต่อรองเรื่องสิทธิประโยชน์ เรื่องเงินเรื่อง ค่า royalty fee อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งพอเราขับเคลื่อนอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือการที่จะทำให้ ผู้ประกอบการ SME ทั้งหลายเนี่ยสามารถเข้าถึงในแง่ของเทคโนโลยีมากขึ้น เพราะในอดีตเนี่ย จะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ว่าเป็น1ต่อ1ก็คือทางสวทช กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอดในอดีตเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆ ที่จะมารับการถ่ายทอดนะครับแล้วก็รับไปเป็น1ต่อ1อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับแต่ว่าการถ่ายทอดในครั้งนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนภายใต้ของสถาบันวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรมเนี่ยของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นการถ่ายทอดทักษะของการที่ว่าเอาผลงานการวิจัยเนี่ยมาแผ่เลยนะครับให้กับสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมาเลือกนะครับแล้วก็เข้าร่วมโครงการโดยการที่หมายความว่า1โครงการงานวิจัยเนี่ยสามารถที่จะมีผู้เข้าร่วมโครงการได้มากกว่า1นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนงานวิจัยและเกิดการแข่งขันโดยสมบูรณ์ในตลาดนะครับเพราะนั้นเนี่ยโครงการนี้มันก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย หรือว่า SME มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีและก็สามารถที่จะทำให้ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่หลายๆรายเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะครับคือในเรื่องของโจทย์ผู้ประกอบการเนี่ยเราคงต้องมองก่อนว่าจริงๆแล้วงานวิจัยในอดีตของ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีอยู่มากมายนะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่าในงานวิจัยที่มีอยู่มากมายตรงนั้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ตรงกับโจทย์บางอย่างไม่ตรงกับโจทย์ แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะมาคัดเลือกว่างานอันไหนที่มันตรงกับโจทย์เนี่ยแล้วมีผู้ประกอบการมารับเนี่ยซึ่งในอดีตอาจจะติดขัดจากขั้นตอนต่างๆความยุ่งยากต่างๆการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็จะหมดไปเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนเอางานวิจัยที่มีอยู่แล้วเนี่ยออกมาสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้ทันทีแต่เวลาเดียวกันเนี่ยในส่วนภาคอุตสาหกรรมที่มีความต้องการที่จะวิจัยหรือมีโจทย์ของเขาโดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลิงก์ผ่านทางสถาบันวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมสภาอุตสาหกรรมมาได้เพื่อที่จะเข้าถึงผู้วิจัยนะครับ
อย่างไรก็ตามถือเป็นอีกหนึ่งมิติที่ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.จะเป็นส่วนเติมเต็มให้ผู้ประกอบการไทยได้เข้าถึงแหล่งงานวิจัยได้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากทางสวทช.นั้นได้มีผลงานวิจัยทางภาคอุตสาหกรรมสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อยู่เป็นจำนวนมากโดยทางสวทช.จะได้นำผลงานวิจัยที่ถือสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญา 100% และเป็นผลงานที่ยังไม่เคยให้สิทธิ์กับผู้ใดมาก่อนอาทิการวิจัยให้กับกลุ่มอุปกรณ์ทางการแพทย์กลุ่มการเกษตรและกลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไปมาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการเอกชนที่สนใจแบบไม่สงวนลิขสิทธิ์หรือที่เรียกกันว่า non-exclusive ซึ่งการถ่ายทอดนี้จะดำเนินการในรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสมเช่นการฝึกอบรมการสาธิตการดูงานเอกสารคู่มือและคิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดซึ่งโครงการนี้ได้เน้นในเรื่องของการส่งเสริมให้แก่ผู้ประกอบการเอกชนไทยที่มีความสนใจที่จะนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีนำไปต่อยอดหรือขยายผลเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่และเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น ทั้งนี้ทางสวทช.จึงได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่จะขอรับการถ่ายทอดต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยมีผู้ถือหุ้นไทยอย่างน้อย51%มีศักยภาพมีความพร้อมมีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีและพร้อมมีบุคลากรที่พร้อมกับการถ่ายทอดในสาขาที่สนใจ ครับผมโครงการดังกล่าวนะครับถือเป็นการผลักดันและก็การร่วมมือที่ดีของทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่จะเป็นการก้าวหน้าในการพัฒนาในเรื่องของผลักดันในเรื่องของผู้ประกอบการให้เข้าถึงผลงานวิจัยและรวมไปถึงนักวิจัยในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีและก็งานวิจัยดังกล่าวให้ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามการร่วมมือในครั้งนี้นะครับจะเป็นการพัฒนาประเทศให้มีความยั่งยืนรวมไปถึงการพัฒนาการแข่งขันในเรื่องของเทคโนโลยีของประเทศให้มีความก้าวหน้าและยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับทีมข่าว MOST News ถ่ายภาพสรนันท์ เข็นเพชรรายงานครับ
เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ เน้นในเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำเอาความรู้และก็นวัตกรรมต่างๆ ที่ได้รับจากงานนี้ ไปต่อยอดขยายผลให้เป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่ แน่นอนค่ะ ถ้ามีความแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ มูลค่าของสินค้าเหล่านั้นก็จะเพิ่มและก็สูงมากขึ้นอีกด้วยละค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะ Most World มีข้อมูลดีๆที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ